พยากรณ์ดวงรายเดือน ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 สำหรับในคลิปนี้เป็นดวงชะตา ในผู้ที่เกิดวันศุกร์ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคำทำนายดวงรายเดือน เดือนนี้ก็คือเดือนพฤษภาคม ซึ่งภาพรวมดวงชะตาส่วนใหญ่ เดือนนี้คุณจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ มีความคิดใหม่ๆเกิดขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการหาเงินหาทอง ในเรื่องของการงาน มีการปรับปรุง เปลี่ยนแปลง ปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้น คุณอาจจะค้นพบเส้นทางใหม่ๆ ที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ ที่จะนำพาชีวิตของคุณไปสู่จุดใหม่ที่ดีขึ้น ทั้งเรื่องของรายได้ การเงิน รวมไปถึงเรื่องการงาน ที่ต้องบอกว่าระยะนี้จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับ ระยะนี้คุณอาจจะได้ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อมาปรับใช้ในการทำงาน หรือว่ามาสร้างอาชีพเสริม เพื่อหารายได้เสริมอีกทาง อย่างเช่นการไปโรงเรียนคอร์สระยะสั้นๆ เพื่อเสริมทักษะ เสริมความรู้ใหม่ๆ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับออนไลน์ ที่ช่วงนี้กำลังมาแรง ใครๆก็ทำออนไลน์กัน ไม่ว่าจะธุรกิจเล็กหรือว่าใหญ่แค่ไหน ก็ล้วนแต่ต้องการลูกค้าทางด้านออนไลน์มากขึ้น ต้องการเพิ่มรายได้จากช่องทางนี้ ซึ่งดวงชะตาของคุณระยะนี้ ดวงก็เปิดทางครับ ในด้านของการเรียนรู้ การไปทำอะไรใหม่ๆ ระยะนี้คุณก็จะได้ติดต่อผู้คนมากขึ้น ได้ออกไปเข้าสังคม ไปอยู่ท่ามกลางผู้คนที่มีความรู้ความสามารถ และก็ยังส่งผลดีในแง่ของความช่วยเหลือ การอุปถัมภ์ โดยเฉพาะที่มาจากเพศตรงข้าม จะมีดวงมาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณเป็นอย่างดีครับ เรื่องการเงินระยะนี้ ก็ต้องบอกว่าเงินทองจะมีเข้ามาเยอะขึ้นครับ นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป คุณจะมีรายได้เข้ามาหลายทาง รวมถึงเงินเก่าๆ เงินที่ค้างจ่าย อย่างประเภทเงินที่คุณควรจะได้ แต่กลับไม่ได้ ก็มีเกณฑ์จะเข้ามาเยอะขึ้นครับ และเงินอีกประเภทที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบลักษณะผิดฝาผิดตัว คืออะไรที่เราหวังไว้ คาดหวังสูง บางทีมันกลับไม่ได้ ไม่เป็นไปตามที่คิดไว้ แต่อะไรที่เราไม่ได้หวัง มันกลับได้ดีเกินคาด อะไรแบบนี้ครับ มันผิดแผน มันผิดฝาผิดตัวไปหมด แต่ก็ยังดีครับ อย่างน้อยก็ยังมีเงินเข้ามา ซึ่งถ้าจะมองแล้วเรื่องเงินเรื่องทองในช่วงเดือนนี้ การเงินมันจะมีเข้ามาแบบไม่ค่อยปกติครับ มันจะไม่เหมือนกับทุกครั้ง อย่างเงินที่เราเคยได้ประจำที่เป็นรายได้หลัก อันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ ซึ่งมันก็มีเข้ามาของมันดีอยู่แล้ว แต่เงินที่จะเข้ามาแบบไม่ปกติ ก็จะเป็นเงินจากประเภทอื่นๆ อย่างเช่นวันดีคืนดี คุณก็จะมีโชค ได้เงินได้ทองมาแบบคาดไม่ถึง มาแบบไม่คาดฝัน หรือว่าคุณได้ไปทดลองทำอะไรต่างๆ อย่างไปหาช่องทางหาเงินเพิ่มในรูปแบบต่างๆ ซึ่งก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมาก แต่มันกลับได้ดีเกินคาด อะไรแบบนี้นะครับ มันมีโอกาสจะเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเป็นไอเดียที่ทำให้คุณได้ต่อยอดทำแบบจริงจังขึ้น ซึ่งรายได้เงินทองก็มีโอกาสที่มันจะเพิ่มขึ้นครับ และระยะนี้เรื่องของการเงินก็จะมีเข้ามาดีขึ้นครับ จะมาจากที่ไกลๆมาจากต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศก็มีโอกาสเช่นกันครับ ใครที่ทำธุรกิจทำการค้านำเข้าส่งออก หรือว่านำสินค้าต่างถิ่นมาขาย โดยเฉพาะทางด้านออนไลน์มันมีโอกาสที่จะทำให้คุณได้เงินเป็นกอบเป็นกำครับ ส่วนทางด้านโชคลาภช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างเด่นมากๆทีเดียวครับคุณมีโอกาสจะได้โชคได้ลาภแบบไม่คาดฝัน ได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีลาภลอยเกิดขึ้นรวมไปถึงโชคใหญ่เงินก้อนใหญ่ คุณก็มีโอกาสเช่นกันครับ เดือนนี้ด้านชีวิตความเป็นอยู่ในด้านความรู้สึกต่างๆคุณจะรู้สึกว่าอะไรหลายอย่างมันดีขึ้น เหมือนชีวิตจะค่อยๆดีขึ้น เรื่องภาระหนักเรื่องความกังวลจะรู้สึกว่าเบาลง และมีทางออกทางแก้ไขด้วยตัวมันเอง บางครั้งมันมีปัญหาเกิดขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้เราก็อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาหนักมันเป็นปัญหาใหญ่แต่พอมาช่วงระยะนี้เรากลับรู้สึกว่าไม่กังวล เพราะรู้สึกว่าปัญหามันจะมีทางออกไม่ใช่ปัญหาใหญ่และสุดท้ายมันก็จะจบลงด้วยดี ก่อนหน้านี้ใครที่แบกภาระไว้หนักมีภาระต่างๆเยอะระยะนี้ก็จะรู้สึกเบาลงครับจะรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้น ถ้าดูทางด้านรายจ่ายช่วงนี้ก็ยังมีเท่าเดิมครับแต่ว่าไม่หนักไม่รู้สึกว่ามันหนักหนาอะไร เพราะว่าจะมีเงินเข้ามาเยอะขึ้นและมาจากหลายทางก็ช่วยให้คุณหมุนเงินได้คล่องขึ้นครับ และต่อไปการเงินก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ ใครที่มีหนี้สินระยะยาวอย่างเช่นผ่อนบ้านผ่อนรถพวกสินเชื่อต่างๆ ก็ผ่อนไปตามปกติครับไม่ต้องไปเร่งรีบไม่ต้องไปกังวลว่าเรามีหนี้มีภาระ เพราะว่าคนเป็นหนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ มีใครบ้างไม่มีหนี้ซึ่งก็อาจจะมีแต่ว่าน้อยมากครับ จะมีมากมีน้อยก็อย่ามองว่ามันเป็นปัญหาอย่างเดียวครับถ้าเราบริหารจัดการมันดีๆเรื่องหนี้สินต่างๆก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรครับ สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของรายได้เรื่องของวิธีการหาเงิน ถ้าตอนนี้รายได้เราไม่พอ รายได้จากการทำงานจากเงินเดือนมันไม่พอใช้ข้าวของแพงขึ้น ถ้าเรายังอยู่แบบนี้ก็อาจจะตายได้เพราะว่าไม่มีเงินใช้หมุนเงินไม่ทัน ซึ่งในยุคนี้หลายคนก็จะมองหางานเสริมมองหารายได้เสริมอื่นๆเข้ามา อย่างคนที่ทำหลายอาชีพมีหลายงานอย่างเลิกงานก็ไปทำงานเสริมไปหารายได้เสริม วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะใช้ความรู้ใช้ทักษะไปทำงานบริการต่างๆก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นมาอีกทาง ช่วงนี้ต้องทำหลายๆงานครับทำหลายๆอาชีพมีรายได้เข้ามาหลายๆทางเพื่อความแน่นอนเพื่อความมั่นคงก็แนะนำครับใครที่รายได้ไม่พอก็ลองมองหารายได้เสริมหางานพิเศษเพิ่มดูครับ เรื่องปัญหาการเงินติดขัดก็จะมีน้อยลงและจะทำให้คุณมีเงินเยอะขึ้นด้วยครับ ส่วนทางด้านดวงการงาน ซึ่งการงานหรือการทำงานต่างๆระยะนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเป็นไปด้วยความก้าวหน้า ระยะนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องงานพอสมควรแต่ก็ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าจะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเปลี่ยนไปสู่จุดใหม่ๆ สำหรับคนทำงานประจำ ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในองค์กรปรับเปลี่ยนแผนกหรือว่าปรับเปลี่ยนวิธีการเพื่อให้เข้ากับเหตุการณ์ให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น และระยะนี้คุณก็มีโอกาสจะได้พบปะผู้คนมากขึ้น ได้ออกไปเข้าสังคมได้ไปติดต่อผู้คนไปติดต่อทั้งเรื่องงานเรื่องธุระต่างๆคุณก็จะมีโอกาสได้พบเพื่อนใหม่ๆอย่างบางคนไปอบรมไปสัมมนาไปลงเรียนคอร์สต่างๆเสริมความรู้เสริมทักษะ ที่สามารถนำมาปรับใช้ในการทำงาน และช่วงนี้คุณก็อาจจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับราชการอย่างการไปติดต่อกับหน่วยงานราชการหรือบางคนก็อาจจะไปสอบแข่งขันสอบเข้าราชการก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ ระยะนี้เรื่องของการงานจะมีความมั่นคงขึ้นและมีความก้าวหน้าเป็นไปด้วยดี และก็ไม่ค่อยมีดวงเปลี่ยนงานช่วงระยะนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในงานที่ทำอยู่ไม่ได้มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่โตในช่วงนี้ครับเป็นการปรับเปลี่ยนทำให้มันดีขึ้นมากกว่านะครับ และไม่ว่าคุณจะทำอะไร จะมีไอเดียหรือว่ามีความคิดอะไรใหม่ๆ ทางด้านผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนรอบข้างก็ล้วนจะสนับสนุนอุปถัมภ์คุณด้วยดีครับ ก็จะทำให้การงานการทำสิ่งต่างๆราบรื่นเป็นไปด้วยดี รวมถึงทางด้านลูกน้องบริวารก็ร่วมมือร่วมใจกันดีครับไม่ได้สร้างปัญหาอะไรก็พร้อมที่จะไปในแนวทางเดียวกัน ส่วนทางด้านคนทำธุรกิจการค้าช่วงระยะนี้ก็จะมีโอกาสได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ๆที่จะส่งผลให้มีลูกค้าเยอะขึ้นครับ อย่างบางคนจัดร้านใหม่ปรับเปลี่ยนรูปแบบหน้าร้านให้มันดึงดูดให้มันดูดีขึ้นหรือว่าให้มันน่าเข้าขึ้นครับ ก็จะช่วยส่งผลให้คุณขายดีขึ้น ซึ่งระยะนี้ก็เป็นจุดที่ดีครับที่จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพิ่มสินค้าเพิ่มบริการเพิ่มจุดขายเด่นๆหรือว่ารูปแบบการขายใหม่ๆ อย่างใครจะจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถม ช่วงระยะนี้ก็จะเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับมันก็จะเป็นช่วง low season ก็หมายความว่าคนจะเดินทางหรือว่าท่องเที่ยวจับจ่ายใช้สอยกันน้อยลงคุณก็อาจจะนำเสนอบริการใหม่ๆจัดโปรโมชั่นลดราคาลดแลกแจกแถม ก็จะช่วยกระตุ้นยอดขายได้ดีครับ และช่วงระยะนี้ทางด้านปัญหาอุปสรรคต่างๆมันก็จะมาถึงจุดคลี่คลายจบลงเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นพบเจอทางออกทางแก้ไข ทำให้ธุรกิจการงานไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับ ช่วงนี้ต้องฝากเตือนอีกสักเล็กน้อยครับในเรื่องของการเสียเงินเสียทองเสียเงินก้อนใหญ่มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นครับ และอาจจะเกิดอย่างกระทันหันไม่ทันได้เตรียมตัวเตรียมใจมาก่อน ซึ่งก็ต้องระมัดระวังให้มากครับในเรื่องของการเสียเงินเสียทอง ส่วนใหญ่มันก็อาจจะไม่ได้มาจากตัวคุณเองแต่อาจจะมาจากคนอื่นมากกว่าจากคนรอบข้างคนในครอบครัวหรือว่าคู่ครองคนรัก เขาอาจจะเดือดร้อนและคุณอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องเงินเรื่องทอง ก็วางแผนการเงินให้ดีครับ ถ้ามีเงินเข้ามาเยอะหรือว่ามีเงินเหลือจากการใช้จ่ายก็เก็บออมไว้ให้มากๆครับเก็บเป็นเงินสำรองไว้ยามฉุกเฉินเพราะมันมีโอกาสจะเกิดขึ้นในทุกเมื่อครับไอ้เรื่องที่ต้องใช้เงินกระทันหันส่วนใหญ่มันก็จะมาแบบไม่ทันตั้งตัว ถ้าเรามีเงินสำรองไว้ก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดีไม่มีปัญหาอะไรครับ งดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นอะไรที่เป็นของฟุ่มเฟือยหรือว่ายังไม่ได้ใช้ประโยชน์ในตอนนี้ก็อย่าเพิ่งรีบไปซื้อมันครับ จะซื้อเมื่อถึงเวลาที่จำเป็นจริงๆจะดีกว่าครับ มาดูเคล็ดลับเสริมดวงประจำเดือนนี้กันบ้างครับ เรื่องการเสริมดวงชะตานะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญบางทีเราหวังพึ่งดวงอย่างเดียวมันก็ไม่แน่ไม่นอนครับเพราะว่าดวงคนเรามันก็จะมีทั้งที่ดวงขึ้นดวงตก ระยะไหนที่ดวงขึ้นดวงรุ่งบางทีเราก็ไม่ต้องเสริมดวงเสริมอะไรกันมากครับมันดีได้ด้วยตัวของมันเอง แต่ระยะไหนที่ดวงไม่ดีดวงตกมันก็อาจจะทำให้ชีวิตยากลำบาก แต่ถ้าเรามีการเสริมดวงจากที่ดวงตกเจอเหตุการณ์หนักๆบางทีมันก็อาจจะกลายเป็นเบาลง ระยะนี้ดวงชะตาของคุณมันเป็นระดับกลางๆดวงไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ได้ตกมากแต่ก็ต้องอย่าขาดเรื่องการเสริมดวงไว้ด้วยก็ดีครับ ถ้าให้แนะนำระยะนี้การเสริมดวงสะเดาะเคราะห์ก็ให้เน้นไปทางด้านการบริจาคสร้างโบสถ์สร้างวิหารหรือว่าสร้างวัดวาอารามต่างๆวัดไหนที่มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ศาสนสถานต่างๆหรือว่าจะเป็นสร้างห้องน้ำสร้างถนนไฟฟ้าประปาก็ไปสมทบทุนร่วมกับเขาครับ เรื่องอันนี้ส่งผลบุญก็จะส่งเสริมโดยตรงทางด้านโภคทรัพย์ให้มีกินมีใช้ไม่มีวันหมด มีทรัพย์สินบริวารทรัพย์สมบัติมากมายอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจทั้งกับตัวคุณเองและคนในครอบครัว ก็แนะนำครับให้หาเวลาไปทำบุญไปเสริมดวงกัน ดวงจะได้กลับมาดีขึ้น หรือว่าดวงใครที่ดีดวงรุ่งอยู่แล้วมันก็จะได้รุ่งขึ้นไปอีกครับ จบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยครับ ก่อนจากกันผมขอฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำและทีมงาน ได้ผลิตเนื้อหาต่อไปได้อีกนานๆแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ